จะจบม.6 แล้ว จะเรียนต่อคณะอะไรดีเนี่ย เอ๊ะ รูปอะไรสวยจังอะ นี่คณะเกษตรเหรอ ไหนดูสิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
มาได้ไงเนี่ย
นี่มันกล้วยไม้นี่นา เป็นพันธุ์อะไรเนี่ย สีม่วงอ่อน สวยจังเลย โห โรงเรือน มีแต่กล้วยไม้เต็มไปหมด นี่ถ้าออกดอกมาพร้อมกัน ที่นี่คงสวยสดใสน่าดูเลย มีที่ไหนน่าสนใจอีกนะ ที่นี่ก็แล้วกัน แบบจำลองครัวนิกนี่ มีปลูกผักบุ้งที่เรากินอยู่ด้วย แม่ คะน้าก็มี ด้านล่างยังเลี้ยงปลาอีก ครบสูตรไปเลย เมลอน แตงเมลอนเขามีปลูกกันที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย น่าสนใจจังเลย ถ้าผลมันโตแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะ
กลับเหรอ แต่เกษตรก็น่าสนใจนะ